ครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านประธานในวันนี้
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านนายกให้การสนับสนุนโครงการแด่เวลาที่มีความสุขที่สุดของเด็กๆขอบคุณครับ
เรียนเชิญ
ท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษสิทธิเอกพรประธานกองทุนเพื่อนๆของภาครัฐเอกชนร่วมจัดโครงการสร้างคุณค่าแก่ตนเองทั้งสิ้นนะครับ 1,000
สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ด โรงเรียน เครือข่ายผู้นำเยาวชน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสและการสนับสนุนจากสังคม ซึ่งจะเป็นการเสริมคติที่ดีและเชื่อมั่นในคุณค่าแห่งตน พร้อมที่จะ
อันดับต่อไปครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญข้อนจำกัดมหาชน ได้กรุณากล่าวถึง
บัญชาการหน่วยบัญชาการ ที Global Chemical นะครับมีความยินดีเป็นอย่างแด่น้องผู้มีความ บริษัท PTT Global Chemical จำกัด ด้วยแนวคิดที่ว่า จะพัฒนาเพื่อความสุขของพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยเราเชื่อว่าการพัฒนา PTT Global Chemical จำกัดเท่านั้นขอบวาวแอนด์ Fitting จำกัดเป็นต้นนะครับ และยังมีนะครับแล้วก็รอคอยนะครับที่จะได้มาร่วมนะครับพบปะกับให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ในนามของกลุ่มบริษัทที่กำลังใจให้กับกองทุนเพื่อนๆพี่ๆอาสาสมัคร และการให้เพื่อตอบแทนสังคมนะครับเสียเวลานี้แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้นแต่ก็เชื่อว่าเป็นความสุขอันมากมายที่จะได้รับกลับไป สมดังเจตนารมณ์อันมั่น
โรยกระทงดอกไม้สดเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์
ทุกอย่างในวันหน้า ฉะนั้นการจัดโครงการดีๆจะเป็นหนทางที่จะชี้นำไปสู่สังคมที่ดี
ขอเชิญ น้องๆหนูๆทุกคน ท่านนายกสมาคมท่านก็ให้ความเมตตา อยากให้อยู่บรรยากาศต่อโต๊ะนะครับผู้จัดการก็ต่อส่งให้นะครับ ประทับบนโต๊ะก่อนนะครับ เหนือนะครับ ลบเงินนะครับ และรักดีนะครับ อันดับต่อไปครับสร้างภาพเราเยอะทีเดียวนะครับขอให้เก็บภาพไปทุกเดี๋ยวคนนี้จะไม่ติดหมดนะเดี๋ยวเห็นไปหน้าครับที่ให้ความสนับสนุนนะครับ ก็ มี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การเยาวชนและก็ครอบครัวในส่วนของความ
มีไหมคะที่นี่เลย ค่ะอะไรนะคะ ไม่ละ
Want to get a stick, right? Okay.
โอเค คราวนี้ก็สะอาดแล้วถูกไหมคะ ว่าเคยได้ยินไหมคะอุ่นใด โลกนี้
ขอเสียงปรบ